ช่วงอ้าปากหวอ นี้นะคะก็จะชวนพี่ฝนกับพี่พิมพ์เนี่ยมาคุยกันเรื่องปัญหากลิ่นปากเนี่ยที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องพบเจอ ก็เลยอยากมารู้ว่ามีทริคในการดูแลสุขภาพช่องปากยังไงให้เวลาพูดคุยเนี่ยมีความมั่นใจนะคะ
อย่างของฝนเองค่ะเป็นคนไข้ที่แบบจัดฟันอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะการที่เราจัดฟันนะคะมีหนึ่งเลยเวลาที่คุณหมอใส่เชนนะคะดูสีดูกลิ่นนะคะทำให้เราเกิดกลิ่นปากค่อนข้างง่ายทำให้เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจซึ่งส่วนตัวของฝนเองเนี่ยทุกครั้งที่มีการทานอาหารก็จะแปรงฟันทุกครั้งแล้วก็ใช้เป็นไหมขัดฟันกับแปรงซอกฟันดูแลพวกอุปกรณ์ต่างๆในช่องปากของเราให้มันแบบว่าใช้งานได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับพิมพ์นะคะก็ไม่ได้จัดฟันวิธีการดูแลไม่เกิดกลิ่นปากเนี่ยค่ะก็จะมีแปรงฟันเช้ากับเย็นเลยนะคะตื่นเช้าก็ควรแปรงฟันให้สะอาดนะคะแล้วก็ตอนเย็นก่อนเข้านอนนะคะก็ควรที่จะแปรงฟันให้สะอาดแล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมเช่นไหมขัดฟันไม่ไม่จัดฟันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มีเศษอาหารเข้าไปติดอยู่ตามที่ซอกฟันและที่สำคัญเลยเนี่ยข้อนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือการมาขูดหินปูนค่ะควรขูดทุกหกเดือนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีหินปูนเนี่ยอาจทำให้เกิดการสะสมกลิ่นได้ค่ะก็ทำให้เป็นกลิ่นปากได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วพี่ฝนเป็นคนไข้จัดฟันเนาะต้องขูดหินปูนเหมือนกันไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะคนไข้จัดฟันเนี่ยคุณหมอจะส่งให้ขูดอยู่แล้วค่ะเป็นทุกๆหกเดือนหรือถ้าบางเคสที่สมมติว่าคุณหมอเช็คแล้วหินปูนขึ้นไวหรือว่าดูแลช่องปากได้ไม่ค่อยดีคุณหมอก็จะส่งทุกๆสามเดือนแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะแนะนำไปอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งที่ต้องมาพบคุณหมอเป็นประจำนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ฝนกับพี่พิมพ์มากๆเลยนะคะ ที่มาให้เคล็ดลับการดูแลสุขภาพช่องปาก ให้ไม่มีกลิ่นปากแล้วก็พูดคุยยิ้มได้อย่างมั่นใจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ